สวัสดีวันพระใหญ่วันที่1 กรกฎาคม 2566 เพื่อนๆ บ้านป้าไป่ทะลุทะลวงหมด ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ถึงป่านนี้ยังไม่หยุด หยุดตอนเช้าแป๊บหนึ่ง พอได้ไปวัด กลับขึ้นมาจากวัดที่นี้ก็ตกต่อ ฝนเหมือนกับเทน้ำใส่สังกะสีน่ะ เมื่อคืนเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงตั้งแต่4 ทุ่มจนถึงตี 5ถึงตี 5 6 โมง นี้ยังไม่เคยหยุดอยู่นะ ฝนน่ะบ้านเพื่อนๆตกไหมคะ อำเภอธาตุพนมไหมน้ำ ทางรถไปธาตุพนมน่ะ ท่วมหมดเลย ถนนใหญ่น่ะ พายุลูกนี้เขาว่ามันจะเข้ากี่วัน ไม่เห็นแสงตะวันเลยนะตั้งแต่เช้า ถึง4 โมง 5 โมงเย็นแล้วเนี่ย มีแต่จะมืดแล้วเนี่ยฝนก็จะมาต่อแล้ว ถ้าไปไม่ได้ออกข้างนอกเลย ถ่ายอยู่หน้าต่าง ดูบอลป้าไป่สิคะ ป้าไป่เก็บเข้ามาไว้ในชานบ้านแล้ว ต้นที่ปลูกใหม่ เก็บไว้ที่ชานบ้าน ถึงนู้น ต้นแม่ให้เขาอยู่ในริม กำแพงนั่นแหละ ให้เขาอยู่ในริมกำแพงนั่นแหละ ต้นแม่เขา ต้นแม่ต้นลูกไม่มีใครแทงหลอดแทงหน่อเลยนะคะโดนฝนเยอะ ฝนดีมากเลย ปีนี้ยอมรับว่าฝนดีดีที่สุด ปีที่ผ่านมาเห็นฝน 2-3 ครั้ง ปีนี้นะน้ำ ท่วมท้องไร่ท้องนาไปหลาย แต่ว่ามัน หยุดเร็ว เป็นไร่นาที่สูง น้ำมันจะไหลลงไปที่ แม่น้ำโขงมันแล้วก็จบ ไม่ถึงขั้นท่วมนาน ที่มันจะท่วมนานก็คือแถวบ้านต้อง บ้านต้อง แกงโพอย่างเงี้ยบ้านน้ำก่ำอย่างเงี้ย น้ำจะไม่ลด ถ้าฝนตกต่อๆกันนี่นะ เป็นจักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยข้าวเปื่อยหมดแหละ ไปดูเขาว่าพายุลูกนี้เขาว่าทั้งท่วมทั้งแล้ง มีแล้งมีท่วมเนี่ย เดี๋ยวนี้นะเห็นแต่ฝนนะ เห็นแต่ฝน หลังบ้านป้าไป่เป็นรู เป็นรูแล้วเขาก็ ลัดเลยค่ะ ทะลุหน้าบ้านเลย ทะลุหลังบ้านแล้วก็ทะลุหน้าบ้าน เป็นน้ำบ่อออกมาเลย โอ้ย วันนี้ก็ทำเอาดินไปปิดรู จะอยู่หรือไม่อยู่ก็สงสัยจะไม่อยู่มากกว่า เพราะว่าฝนตกลงมาอีกแล้วมันก็จะเป็นรูปนั้นแหละ ข้างบ้านที่ทำคลองน้ำให้ไม่อยากไหลนะ ไม่รู้มันเป็นอะไรมันถึงไม่อยากไหล ทำท่อให้อย่างดี ไหลทางลัดทะลุเข้าทางหลังบ้านแล้วก็เป็นรูแล้วก็ ไหลลงพื้นเลย ทำอะไรก็ไม่ได้ มันสุด ดินยังไม่แน่นปลูกบ้านก่อน มันเลยทะลุทะลวง เขาไม่ตายหรอกเนาะบอน แต่เขาไม่ แทงหลอดแทงหน่อแค่นั้นแหละเขาหยุดสะงักก็สร้างเขา หมดฝนถึงจะบำรุงให้เขาแทง หน่อแทงหลอดขึ้นมา นี่ปล่อยให้เขาฟักฟื้นอยู่อย่างนั้นแหละ ขอแต่เขาไม่ตายก็พอ ของเพื่อนๆทุกคนเขาก็บอก FC ทุกคนเขาก็บอกมานะของผมก็ตายหมดแล้ว มันไม่ตายหรอกเนาะแต่ว่าใบมัน ไหม้อะ ตัดทิ้งหมดแล้ว ป้าไปก็ตัดทิ้ง ตัดทิ้งเรื่อยๆอันไหนมัน เสาเหี่ยวออกมาก็ตัดทิ้ง นี่ต้นแม่อันนั้นนะยังไม่ได้ตัดเลยค่ะ นี่ตัดแต่พวก ต้นลูกเขา ต้นลูกเขานี้ตัด คงไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ตายก็พอ ดูแลไปอย่างนี้แหละ ขยายก็ไปกับหลายกระถางแล้วนะขยายก็ได้แต่ขยายออกมาอย่างนั้นแหละ เขาติดแล้วเขาก็ไม่แทงหลอดไม่แทงหน่อเลยนะเขาก็หยุดสะงักอยู่อย่างนั้นแหละ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เขาเป็นทั้ง ที่ ยังไม่ขยายมันก็ยังไม่แทงหลอดแทงหน่อน่ะ สงสัยมันไม่มีแสงแดดเนาะ เขาไม่ได้รับแสงแดด เขาไม่ได้รับแสงแดดเขาก็เลย นั่งอยู่อย่างนั้นแหละ ฝนตกมากเขาก็ นั่งอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ยอมขึ้น สมกับว่าป้าไป่บอกว่าจะไม่อยากได้ต้นบอนสูง <laughs> ที่นี่ ได้สมใจแล้วสิไม่ยอมสูงเลย เตี้ยอยู่ที่ปากกระถางนั่นแหละแต่ละต้น ดูสิคะ เขาจะสูงได้ไงเขาไม่มีแล้วไม่มียอดไม่มีหน่อ มีสองใบก็สองใบอยู่งั้นแหละ เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปให้ FC ดู ไปทำห่อข้าวต้มข้าวอะไรให้เขาช่วยเขา ไปทำเพื่อนๆไปบ้านเพื่อนเมื่อวานเลยไม่ได้ทำอะไร เลยไม่ลงคลิปให้เพื่อนๆดูเลย FC วันนี้ก็ลงคลิปอยู่หน้าต่างนี่แหละ ฝนตกทั้งวัน ปิมปิมอยู่งั้นแหละเห็นไหมคะ เห็นน้ำในคลองป้าไป่ไหม ส่วนหนึ่งก็อยู่ตากฝนส่วนหนึ่งก็เอาเข้ามาไว้ในชานบ้านแล้ว เขาโดนอยู่ดอกโดนฝนแต่ว่าไม่โดนตรงๆเท่าไหร่อยู่ในชานบ้าน ดูท้องฟ้าสิคะเพื่อนๆ ไม่เห็นแสงตะวันเลย ไม่รู้ตะวันอยู่ไหน ฝากกดติดตามป้าไป่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ละค่ะทุกคน ขอบคุณมากค่ะที่เข้าชม สวัสดีทุกคนค่ะ